เราต้องเข้าใจว่าสภาพร้านกาแฟที่เปิดปัจจุบันกลุ่มวัยรุ่นทั่วๆไปที่มากินก็มักจะมาเซลฟี่ใช่ไหมครับร้านกาแฟที่เปิดแต่ละครั้งก็ต้องคอยเปลี่ยนรูปแบบทีนี้ชีวิตของเรานี่อายุปูนนี้แล้วเราต้องยอมรับความจริงว่ากำลังของเราได้แค่นี้ด้วยจักรยานคันนี้เพียงพอแล้วครับ ผมตอฮานะครับขณะนี้อายุก็หกสิบนิดๆเขาเขาเรียกก็แบฮาแบฮาตามภาษาชาวบ้านบ้านเรานะฮะ เนื่องจากเราขายกาแฟดริปกาแฟเมนูเดียวใช่ไหมครับเราก็จำเป็นต้องมีเตาเพื่อให้ความร้อนทำให้น้ำร้อนน้ำเดือดแล้วก็มีเมล็ดกาแฟคั่วกลางคั่วเข้มคั่วอ่อนแล้วก็นอกจากนี้ก็มีอุปกรณ์ดริปซึ่งอยู่ข้างในนี้เราทำสเกลขึ้นมาก่อนทำเป็นกล่องกระดาษว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง จักรยานอะไรล่ะที่จะรับน้ำหนักได้ขนาดนั้นพร้อมกับตัวเราอีกหกสิบกิโล safety factor อีกสามสิบกิโลก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบกิโลผมก็พบว่าจักรยานล้อโตเนี่ยมันสามารถรับ load ได้ขนาดนั้นก็เลยจำเป็นต้องเป็นล้อโตแล้วก็เวลาไปจอดเราก็สามารถเข้าจอดได้สะดวกคนดูแทนที่จะรู้สึกว่า จะขัดหูขัดขัดตาก็กลายเป็นน่ารัก <laughs> คือช่วงนั้นหลังจากที่ผมกลับจากกรุงเทพก็มาดูแลพ่อแม่ใช่ไหมครับแกป่วยติดเตียงแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อท่านทั้งสองเสียชีวิตก็เลยถึงเวลาที่เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วถ้าหากว่า เราอยู่ในบ้านแบบนี้ก็คงจะ <laughs> ป่วยแน่ แล้วก็เอ๊ะทำยังไงต่ออายุปูนนี้จะกลับไปทำงานบริษัทก็ไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งง่ายๆตามที่เรามีเงินเท่าไหร่ตอนนี้แล้วก็ทำเท่าที่เรามีนั่นแหละ ถ้ายิ่งเราไม่ทำอะไรเงินก็ค่อยๆหมดค่อยๆหมดเราก็ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมเราก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างก็เลยคิดว่าทำกาแฟทำไมต้องทำกาแฟก็ช่วงนั้นที่ผมมากลับมาเฝ้าพ่อแม่เนี่ยผมก็ซื้อกาแฟมาดริปกิน เออลองขายกาแฟดริปดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น moka pot แล้วก็เป็นกาแฟโบราณอะไรฮะ อเมริกาโน่อย่างเดียวก็คือกาแฟดำเพียงแต่ว่าเรามีคั่วอ่อนคั่วเข้มคั่วกลางอาจจะมีรสเปรี้ยวหน่อยหรือว่าไม่มีเปรี้ยวแล้วแต่ลูกค้าว่าเขาต้องการไงแล้วเราค่อยมา blend กันไงมาผสมกันระหว่างคั่วกลางกับคั่วอ่อนถ้าเราซื้อเมล็ดกาแฟราคาถูกๆเราก็ต้องเจอปัญหาว่าเราจะบอกว่าเราเราคั่วดีหรือว่ากาแฟไม่ดีเราเราตอบไม่ได้เพราะเรายังไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นง่ายๆก็คือว่าเราต้องเอาของดีมาก่อนลูกค้าก็ได้ของดีด้วยแต่ทีนี้อยู่ที่เรานั่นแหละว่าเราจะคั่วยังไงให้ดี ข้อจำกัดที่ว่าจักรยานของเราเนี่ยบรรทุกได้แค่นี้แหละ <laughs> ถ้ามากกว่านี้ก็คงต้องเป็นรถใหญ่ขึ้นหรือว่าเป็นรถตู้รถอะไรสักอย่างนึงมันก็เปลี่ยนรูปแบบไปแล้วอาจจะเป็นเม็ดเงินที่เราลงทุนมันไม่เยอะเราก็เลยไม่ต้องคิดเยอะถ้าเป็นงานโครงการใหญ่ๆก็ต้องคิดอยู่เหมือนกันอันนี้งานเล็กๆแบบนี้เหมือนเหมือนงานย่อสเกลฮะ ขนาดพอเราเริ่มออกไปมีกิจกรรมทำนู่นทำนี่เรารู้สึกว่าเวลาเร็วเหลือเกินจะหมดวันแล้ว <laughs> แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ยังไม่ค่ำเหรอ <laughs> เที่ยงก็ยังไม่เที่ยง <laughs> ช้าจริง นี่แม้ว่าผมจะขายได้ไม่เยอะแค่สิบแก้วยี่สิบแก้วผมถือว่าพอใจแล้วกับกับที่เราลงทุนขนาดนี้มันเป็นสิบแก้วที่ลูกค้าประจำ มีลูกค้าใหม่บ้างสองสามคนซึ่งหมายความว่าเรารู้จักกลุ่มเหล่านี้แล้วว่าเอาแนวไหนสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็ว่าเราจะขยายกลุ่มแล้วเราจะมีโซนไหนอีกไหมใครจะไปรู้เราอาจจะมีจักรยานคันที่สองให้ใครมาทำต่อใช่ไหม <laughs>